โอ้ เสียตุย เสียตุยครับเสียตุย ขอกินมั่งดิเสียตุยมีขนมเยอะขนาดเนี้ยมาจัดปาร์ตี้กันดีกว่าไหมครับเสียตุย
อืมความคิดดีเอ้ยพอมออีกดิ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเฮ้ยทุกคนปาร์ตี้เว้ย อืมอร่อย อืมโอ้ว้าวครับโอ้ว้าว
เฮ้ย
えええええええ。
ครูไม่อยู่ทำไมขนมมากิน ของใคร ครูถามว่าของใคร ของตุ้ยครับ ของตุ้ยเหรอ
ก็ของผมนี่ครับก็เงินผมอะ